สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง พบกับทิดนาพาเพลินคือเก่าคือเดิมนะครับ มาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวความขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าอ่ะเช้านี้นะครับพี่น้องหลังจากที่เราตื่นนอนแล้วก็หน้าตาก็สิมุยๆแหน่จักหน่อยนะครับเราก็มาจิบกาแฟก่อนนะครับ ภารกิจเช้านี้เราสิมีหยังแหน่นะครับอ่ะตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้านะครับ มาต้มน้ำร้อนนะครับ เพื่อที่จะชงกาแฟกินนะครับ พี่น้องอ่ะพี่น้องมากินกาแฟนำกันนะครับอ่ะ คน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 เบิ่งพี่น้องคนแล้วคนแล้วคนคนละคนคนละคนคนละคนเพิ่นว่าอ่ะคนแล้วมันก็กินบ่ได้เนาะครับมันสิดาดลิ้นนะครับ เอาน้ำเย็นผสมแหน่จักหน่อยนะครับอ่ะผสมทำไมเอามาเอามาผสมก่อนนะพี่น้องอ่ะผสมแล้วพี่น้องใส่น้ำเย็นเข้าไปแหน่จักหน่อยบ่น้อยแล้วเต็มแก้วพูลูเนาะพี่น้องเนาะอ่ะใส่น้ำเย็นแล้วก็คนพี่น้องคนก่อนคนแล้วก็อ่ากินเข้าไปอ่ะกินเข้าไปดำเข้าไปนะพี่น้องกินนะครับ เป็นยังไงนะพี่น้องฝนฟ้าอากาศดีบ่นะครับฝนตกบ่ทางบ้านพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮากินกาแฟแล้วนะครับเฮาก็สิไปเอางอคอกอ่ะฝูงไก่ต้อนรับนะครับอ่าเตรียมตัวนะครับอ่าปลดคอกออกนะครับ พี่น้องงัวของเฮาก็สิมีนำกันอยู่สองตัวเพิ่งได้มาสองมื้อที่แล้วนะครับ ก็ได้อัปเดตลงไปในคลิปที่แล้วนะครับเอาลาออกไปลาออกไปลาออกไปอ้าวอีน้อยๆก็ออกไปนะครับอ่าจูงไปเพื่อที่จะไปผูกไปล่ามไว้ให้กินหญ้านะครับ พี่น้องอ่ะเอาลูกย่างย่างย่างลูกย่างย่างลูกย่างอ้าวไปนะพี่น้อง
ไปลูกไปลูก
อ่าเพิ่นก็เล็มหญ้าดีดีเสียงเล็มหญ้าพวดพวดพวดเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับบรรยากาศภายในหลังสวนของทิดนาเองนะครับ พี่น้องอ่ะก็สิมีเทิงไก่เทิงผักพืชที่ปลูกไว้นะครับขิงข่าตะไคร้นะครับใบบักกูดนะครับอ่าตัวนี้ก็สิเป็นสวนนะครับที่เป็นมาล่ามไว้ให้กินหญ้าเราก็มาตอกนะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่นได้เล็มหญ้านะครับบ่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ พี่น้องนี่ละเครื่องตัดหญ้าสองตัวนี่ราคาหลายกว่าเครื่องตัดหญ้าอ่าที่เราซื้อตามท้องตลาดเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นก็เล็มดีของเพิ่นอยู่นะครับ พี่น้องอ่าหลังจากนั้นนะครับ พี่น้องเราก็มาเข้าให้ไก่เอามาลูกหลามากินข้าวนำนำพ่อเด้อมามามานะครับมีเทิงไก่แจ้ไก่ไก่แม่ไก่เถิกเด้อพี่น้องอ่าเบิ่งไปเพลินๆนำกันนะครับ กับทิดนาพาเพลินนะครับพามาเพลินเบิ่งไก่เบิ่งกาเบิ่งงัวเบิ่งไร่เบิ่งสวนนะครับ พี่น้องอ่าเพลินๆนำกันนะครับอย่าตีกันหลายเด้อสูนั่นอ่ากินไปเรื่อยๆนะครับกินไปเรื่อยมีเทิงไก่แจ้ไก่ตี ไก่บ้านไก่ผสมกันนะครับอ่ะจิกมือเอาจิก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 อ่ะอ่ะจิกไปจิกมาจิกฮอดมือผู้ขาเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะถามว่าเจ็บบ่ก็เจ็บอยู่อ่ะหลังจากที่เราเอาข้าวให้ไก่เอางัวออกล่ามแล้วเนาะครับพี่น้องเราก็สิพาอีแม่นะครับ มาเกี่ยวหญ้านะครับอ่ะถ่ายให้แม่แล้วก็ถ่ายให้เจ้าของนะครับ อ่ะเกี่ยวหญ้านะครับอ่ะหญ้าก็สิงามงามเนาะพี่น้องเนาะฝนตก เกี่ยวก็บ่ทันนะครับหญ้ายาวมันจะเริ่มแก่แล้วพี่น้องเอาให้มันกินหญ้าแก่แหน่จักหน่อย กินหญ้าอ่อนหลายมันถ่ายเหลวเนาะพี่น้องเนาะเอาเราก็ผสมปนเปไปให้มันกินหญ้า กับเฟืองกินไปนำกันนะครับ พี่น้องอ่าวิธีคนเลี้ยงงัวนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ เอาออกล่ามแล้วก็สิมาหาหญ้าหายุงให้เพิ่นกินนะครับอ่าหลัง อีแม่ก็ได้แบกขึ้นไปแล้วนะครับสองมัดนะครับ มัดที่สามมัดที่สี่ก็สิเป็นของทิดนาพาเพลินเองนะครับก็สิแบกตุลุยตุลุยตุลุยไปนะครับ ไปใส่รถสุกนะครับ เพื่อที่จะเอาไปไว้อยู่เรือนนะครับ เอาไว้เพิ่นกินแลงนะครับ ทิดนาพาเพลินก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ